สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้จะแนะนำการใช้งาน Linux Mint Linux Mint คือระบบปฏิบัติการชนิด Open Source ที่สามารถนำมาใช้งานได้ฟรี ซึ่งแตกต่างจาก Microsoft Windows ที่จะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ในการใช้งาน Linux Mint พร้อมให้เราทำการ Copy แจกจ่ายให้กับคนที่คุณรัก ในขณะที่ Microsoft Windows ไม่อนุญาตให้ทำการ Copy หรือแจกจ่ายได้ Linux Mint แผ่นนี้จะมาพร้อมกับโปรแกรมสำนักงานชุด LibreOffice ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งเพิ่มเติม สามารถใช้งานได้ทันที LibreOffice ทำงานได้เทียบเท่ากับ Microsoft Office ซึ่ง Microsoft Office นี้จำเป็นจะต้องซื้อลิขสิทธิ์ จึงจะนำมาติดตั้งใช้งานได้ โปรแกรม LibreOffice Writer ทำงานได้เหมือนกับ Microsoft Word โปรแกรม LibreOffice Calc ทำงานเทียบเท่ากับ Microsoft Excel โปรแกรม LibreOffice Impress ทำงานได้เทียบเท่ากับ Microsoft PowerPoint โปรแกรม LibreOffice Base ทำงานได้เทียบเท่ากับ Microsoft Access Linux Mint แผ่นนี้มีโปรแกรมที่ใช้ในการตกแต่งภาพถ่ายที่ชื่อว่า GIMP ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ตกแต่งภาพถ่ายเทียบเท่าได้กับการใช้งานโปรแกรม Photoshop และ Linux Mint ก็มีโปรแกรมที่ให้ทำการติดตั้งอีกมากมาย โดยเราจะติดตั้งผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Software Manager ซึ่งในตัวอย่างเราจะสาธิตถึงการติดตั้งโปรแกรม TuxMate ดังนี้นะครับ นำเมาส์มาที่ Administration จากนั้นเลื่อนมาที่ Software Manager ใส่รหัสผ่านของเครื่อง จากนั้นนะครับ นำเมาส์มาคลิกที่ ช่องว่างด้านบน พิมพ์คำว่า Tux Math และ Enter ดับเบิลคลิก เพื่อทำการติดตั้ง ซึ่งสังเกตได้ว่า Tux Math not install ยังไม่ได้ติดตั้งบน Linux Mint บนเครื่องนี้ ถ้าเราทำการติดตั้งก็ให้นำเมาส์ไป คลิกที่ install จากนั้นระบบจะทำการติดตั้ง ซึ่งจะมีแถบสถานะในการติดตั้ง ซึ่งเมื่อติดตั้งสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว การใช้งาน สามารถใช้งาน ได้ดังนี้ นำเมาส์ มาคลิกที่ Education จากนั้น คลิกที่ Tux Match Match ซึ่งโปรแกรม Tux Math นี้ เป็นโปรแกรม ในการใช้ในการศึกษาสำหรับเยาวชน เพื่อที่จะฝึกทักษะในการใช้คณิตศาสตร์ นอกจากนี้ ก็ยังมีโปรแกรม ด้านการศึกษาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Tux Paint เพื่อใช้ในการวาดภาพ สำหรับน้องๆตัวเล็กๆนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราจะทำการเล่นอินเทอร์เน็ต ซึ่ง ใน Linux Mint นี้ก็มีโปรแกรม ที่ใช้ในกับสำหรับในการท่องอินเทอร์เน็ต สืบค้นข้อมูล ครับ เราใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Firefox นำเมาส์มาคลิกที่อินเทอร์เน็ต จากนั้นเลือก Firefox Web Browser ครับ ซึ่ง Firefox นี้จะ มีความปลอดภัยในการท่องอินเทอร์เน็ตสูง วิดีโอ แผ่น ดี วี ดี เอ่อ Linux Mint สามารถที่จะ ใช้งานได้ทันทีโดยไม่จำเป็นต้องมีการติดตั้งครับ ซึ่งเมื่อเรา ใช้งานและก็ทดลองใช้งานจนพอใจแล้ว เราทำการได้ติดตั้งทีหลังได้ครับ ซึ่งสามารถติดตั้งลงบนฮาร์ดดิสก์ที่มี Windows ซึ่งก็สามารถที่จะติดตั้งร่วมกันได้ และสามารถที่จะเลือกบูต Linux Mint หรือ Microsoft Windows ได้ หรืออาจจะเลิกใช้ Microsoft Windows และหันมาใช้ระบบปฏิบัติการฟรี อย่างเช่น Linux Mint ที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ในการใช้งาน ครับ สุดท้ายนี้ต้องชมรม Open Source และ Freeware ครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ดูวิดีโอชุดนี้ ขอบคุณครับ